หนังสือ ที่ดีนะฮะที่ ผมชอบนะฮะแล้วก็คิดว่ามันเป็นวรรณกรรมเอก ของเมืองไทยเลยก็คือคู่มือมนุษย์ ที่จริงแล้วเล่มนี้ นะครับ เป็นผลพวงต่อจากเล่มนี้นะครับ นะครับ ถูกแปลแล้วหลายภาษาในโลกนี้นะครับแล้วก็เป็น แมนนวลสำหรับเราเริ่มจาก พระพุทธศาสนาท่านชอบในเหลี่ยมไหนนะครับ อะไรที่ต้องศึกษาอะไรที่ไม่ต้องศึกษาแล้ว การยกระดับจิตของเราจากระดับปุถุชนเป็นอริยชนจนกระทั่งเป็นอริยเจ้าได้เนี่ยในเล่มนี้เล่มเดียวนะครับ ท่านอ่านเล่มนี้แล้วนะครับ เล่มเดียวท่านจะพบสุขอันปราณีตนะครับสุขอันปราณีตที่ท่านพบนั้นเนี่ย จะเป็นสุขที่ เอาเงินแลกไม่ได้แล้วก็ มันมีเป็นความสุขที่ละเอียดมากกว่านั้นอีกนะครับ แต่ถ้าคนที่ไม่เคยพบสุขอันปราณีตเนี่ยเขาก็จะวิ่งหาสุข ตามโลกวัตถุนิยมเนี่ยไม่รู้จบถมไม่เต็มนะครับถ้ามาทางนี้ปั๊บเนี่ยท่านจะเป็นมนุษย์โดยสมบูรณ์แบบอาจารย์พุทธทาสบอกว่า ท่านเป็นคนหรือเป็นมนุษย์ถ้าเป็นมนุษย์จิตใจสูงอย่างดั่งนกยูงนะฮะถ้าท่านเป็นคนก็คือว่า ท่านยังไม่เข้าใจเรื่องนี้ นะฮะ แล้วไม่ต้องซีเรียสนะครับว่าเอ๊ะทำไมอ่านรอบแรกแล้วไม่รู้เรื่องมีคนบอกอ่านรอบแรกแล้วไม่รู้เรื่อง อ่านหลายๆรอบครับ รับรองพอรู้เรื่องปั๊บเนี่ยท่านจะอยากอ่านซ้ำอยู่เรื่อยๆนะแม้ถ้าวันนี้ผมเห็นเล่มนี้ปั๊บเนี่ยผมก็ยังคว้ามาอ่านอยู่เลยนะมันทำให้จิตเราอิ่ม มีปิตินะครับ